สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมต้องบ่าวจ่อยพาเลาะ จะมาดูดอกลำโพง วิธีการซ่อม อุปกรณ์เราก็เตรียมมีทินเนอร์ กาวราง กาวราง กาว AB หรือว่าอีพ็อกซี่ของอื่น เกะ ดอกลำโพง 12 นิ้ว จะพามาเปลี่ยนไว้ เททินเนอร์ลงไป ใส่ลงไป ก็ปิดฝาไว้กันไม่ให้มันเหย รอสัก 10-15 นาที เราซื้อไว้ตัวนี้มา แต่ไม่บอกราคา ซื้อมาสองตัว ไว้สองตัว สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ